Joy and pain.
ถึงจะมีฝนตกนะคะ แต่หลายคนค่ะมาเข้าแถวรอชมขบวน The Macy's Thanksgiving Day Parade ค่ะ ที่ออกมาสร้างสีสันในเทศกาลขอบคุณพระเจ้า มีทั้งบอลลูนสัญลักษณ์ของเทศกาลอย่างไก่งวงยักษ์นะคะ นักเต้นวงดุริยางค์รวมไปถึงบรรดาบอลลูนรูปตัวละครดังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมินนี่เมาส์นะคะ SpongeBob SquarePants รวมถึงสไปเดอร์แมนด้วย ก่อนจะปิดท้ายด้วยขบวนของซานตาคลอสนะคะ สัญลักษณ์ประจำคริสต์มาสที่กำลังต่อคิวเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองงานถัดไป ขบวนพาเหรดวันขอบคุณพระเจ้าในงาน New York ค่ะใน New York นะคะ ได้ชื่อว่าเป็นงานฉลองที่เก่าแก่ที่สุดอันดับ สอง ในสหรัฐอเมริกานะคะ เริ่มครั้งแรกโดยห้างสรรพสินค้าเมซี่ส์ค่ะ ที่เป็นห้างเก่าแก่ของสหรัฐเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ โดยได้รับความร่วมมือของชาวชุมชนและบริษัทห้างร้านต่างๆใน New York ค่ะ มาร่วมจัดขบวนพาเหรด ถึงปัจจุบันก็มีอายุครบ หนึ่งร้อย ปีพอดีนะคะ ที่สำคัญยังถือว่าเป็นหนึ่งในงานที่เป็นสัญลักษณ์ของเมือง New York อีกด้วยล่ะค่ะ
All right. And